สวัสดีครับ ผมนายซินจากช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto นะครับ วันนี้จะมาบอกว่าสังกะสีเมทัลชีทนะครับเขาจะขายกันอยู่ที่กิโลละ สิบเจ็ด บาท สิบแปด บาท สิบเก้า บาท ยี่สิบ บาทอะไรประมาณนี้ ทีนี้เราอยากรู้ว่าไอ้หนึ่งกิโลเนี่ยมันจะได้สักกี่เมตร หรือว่าหนึ่งเมตรเนี่ยมันต้องมีน้ำหนักประมาณกี่กิโล วันนี้เรามาดูกัน อันนี้เมทัลชีทขนาดหน้ากว้างปกติ เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร อ้าว หนามากเลยนะครับ วัดเลยครับ ขึ้นตาชั่งปรากฏว่า หนึ่งจุดห้า เมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสอง กิโลกรัม เมื่อเทียบเป็นเมตร พบว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ สองจุดแปด กิโลกรัมนะครับ ถ้าวันนี้เราไปซื้อ หนึ่ง กิโลกรัม เราจะได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือหนา ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร อ่ะ เดี๋ยวต่อไปทดลองอีกอันหนึ่งไอ้ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยสังกะสีทั่วไปคนก็ไม่ซื้อมาใช้หรอกมันหนาเกินนะครับ ไปดูที่ความหนาเริ่มต้นเลยดีกว่าของสังกะสีนะ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร อ้าว ความยาวเท่าไหร่ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซน น้ำหนักออกมาอยู่ที่ สามขีดครึ่ง สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ สามร้อยห้าสิบ กรัม คำนวณมาแล้วครับ ฉะนั้น หนึ่ง เมตรเนี่ยหนักอยู่ที่ หนึ่งจุด เจ็ดห้า กิโลกรัม ถ้าเทียบเป็นว่าเราซื้อสัก หนึ่ง กิโลเราจะได้ความยาวเท่าไหร่กับความหนา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร มีสีด้วยเนี่ยนะ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด เซน หรือประมาณ หกสิบ เซนนะครับ หนึ่ง กิโลกรัมได้ประมาณ หกสิบ เซน สมมติเราซื้อสังกะสีปกตินะครับ ขนาดหน้ากว้าง เจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะครับ หนึ่ง กิโลกรัมเราจะได้สักประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ฉะนั้น เราต้องการสังกะสีความยาว หนึ่ง เมตรก็คูณไปเลยประมาณ สอง กิโล สอง กิโล สอง กิโลนะครับ หนึ่ง เมตรเท่ากับ สอง กิโล เออ แค่นั้นแหละ หนึ่ง กิโลเมตรเท่ากับ เอ้ย หนึ่ง เมตรเท่ากับ สอง กิโล หนึ่ง เมตรเท่ากับ สอง กิโล แค่นี้แหละนะครับ เวลาเราไปซื้อ หนึ่ง เมตรเท่ากับ สอง กิโล ขนาดปกตินะ ความหนาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร ซื้อมามุงบ้านกันก็สังกะสีมือสอง เมทัลชีทมือสอง มีเยอะแยะเนาะ ก็ง่ายๆได้ความรู้กันไป ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โควิดอยู่บ้านนะครับ ดูแลสุขภาพ